สวัสดีครับบ่าวนึกไทอิสานครับ น้องพี่น้องมื้อนี้ฝนตก มืดเบิดเลยพี่น้องฝนตกเต็มนะครับ เบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ตกจังซี่ มื้อนี้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดงานครับร้านหยุดฝนตก เลยมาอยู่วัดครับ ตกแฮงเบิดมื้อแล้วครับจังซี่ โอ้ยชื่นใจหลาย พายุมันฝ่าหน่อยแห้งครับ บรรยากาศดีพี่น้องตานอน มืดเบิดเลยครับผม เบิดมื้อแล้วครับจังซี่ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศเป็นตานอนครับ คนมีคู่ก็นอนดีครับบรรยากาศจังซี่ สวัสดีครับ